สบายดีครับ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงแม็กยังอยู่จังหวัดเลยนะครับ ยังบ่ทันได้กลับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งแม่น้ำโขงครับ ตอนแรกเพิ่นสิว่าสิบ่พามาดอก แต่ลุงแม็กอยากมา อยากมาเห็นน้ำโขง ก็เลยให้เพิ่นพามาเบิ่งจักหน้อยจักคราวนะครับ หลายปีแล้วครับ หลายสิบปี ลุงแม็กบ่มีโอกาสได้มาเที่ยวมาเบิ่งเนาะ เพิ่นว่าแม่น้ำโขงช่วงนี้น้ำกำลังขึ้น กำลังไหลแฮงเนาะ อยู่โซนนั้น จังหวัดเลย จังหวัดเลยได้อีกอะครับ ติดกับแม่น้ำโขงไหม หนองคายบ่ มุกดาหาร ประมาณนี้แหละเนาะ โซนที่ติด จังหวัดที่ติดกับแม่น้ำโขงนะครับ เดี๋ยวลุงแม็กพาย่างไปเบิ่งใกล้ๆ น้ำครับ พี่น้องเพิ่นก็มาทำการแสดงให้เบิ่งเนาะ เกี่ยวกับประเพณีของเพิ่น สัญลักษณ์ผีตาโขนใช่ไหม จังหวัดเลย ใช่ไหมครับพี่น้อง <laughs> ยังไงก็ชมคลิปลุงแม็กก็ให้กำลังใจนี่เด้อครับ กดไลค์กดแชร์ พิมพ์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้นำเด้อครับเด้อ โอ้ สวยงามครับผมเนาะ สู้ๆ อากาศอบอ้าวครับ เดี๋ยวฝนก็ตกเพิ่นว่า เอาติงได้อยู่ตอนนี้ <laughs> นี่ว่าถ้าเป็นหุ่น อ่ะ พาไปเบิ่งน้ำโขงใกล้ๆ ครับพี่น้อง ป๊าด มันยาวมันลึกส่ำใดนอ สมัยเพิ่นบอกว่าการแบ่งเขตพื้นที่ระหว่างประเทศไทยกับประเทศลาวเนาะ เพิ่นแบ่งเขตกันจั่งใดนะครับ เพิ่นแบ่งเขตกันด้วยแม่น้ำโขงนะครับ เพิ่นว่าแบ่งเขตพื้นที่ตามร่องน้ำลึกเนาะ ถ้าฝั่งใดลึกกับฝั่งนั้นเป็นของ เป็นแคน เป็น เขาเรียกว่าเป็นเขตแดนประมาณนั้นพี่น้อง อ่ะ จำชมคลิปลุงแม็ก ซอยเป็นกำลังใจให้เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ
สวยงามนะครับเนาะ ชมแม่น้ำโขง โอ้โห ไหลแฮงเป็นตาย้านเลยครับผม ที่นี่คือเชียงคานนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วที่มีสินค้าเนาะ ลุงแม็กก็มาเป็นบรรยากาศมาให้พี่น้องได้รับชมน้ำโขงนะครับ วันที่ลุงแม็กทำคลิปคือวันที่ 13 กันยายน พ.ศ. 2567 ครับ ก็เป็นช่วงของฤดูฝนอยู่เนาะ ช่วงนี้เนาะ แต่ว่าอากาศร้อนร้อนครับ ร้อนครับ เดี๋ยวน้องทีมงานเพิ่นก็สิถ่า ผู้คนก็มาเที่ยวหลายเนาะ โอ้ แต่ว่าช่วงนี้เป็นฤดูร้อนครับ ฤดูฝนแหละ แต่มันร้อน ผีตาโขน คลิปนี้ลุงแม็กบ่ได้ตัดต่อเลยนะครับนี่ เอาสดๆ เลย ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะ ตรงนี้เขาเขียนว่าจุดชมวิวนะครับ จุดชมวิว ริมโขง น้ำโขงครับพี่น้อง โอ้ ต้นกล้วย โอ้ เสียงเพลงเข้า แล้วลุงแม็กต้องไปบ่ให้มันมีเพลงเข้า 4 นาทีก็พอ เอา สำหรับคลิปนี้ลุงแม็กก็จะขอจบบรรยากาศ จุดชมวิวน้ำโขงไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ ผู้ใดที่มีโอกาสก็มาเที่ยวได้ครับ มาเที่ยวมาชมได้ครับ ที่นี่คือเชียงคาน เชียงคานจังหวัดเลยครับผม ขอบคุณหลายๆ เด้อสำหรับการติดตามรับชมคลิปจนจบรายการ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ